สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับ วันนี้มารีวิวนะมาตอบคำถามเพื่อนสมาชิกนะครับว่าทำไมระบบเสียงถึงใช้ลำโพงฮอน นะครับฮอนก็คือ ลำโพงหรือว่าอาจจะเป็นลูกอมนะฮอนนะครับในการอมนะครับ อมเสร็จก็นะครับละลายแล้วก็กลืนนะส่วนหมากฝรั่งนี้นะครับก็เคี้ยวเฉยๆนะถ้าเป็นหมากฝรั่งก็เคี้ยวแต่กลืนไม่ได้นะครับ พอหมดน้ำหวานแล้วก็ต้องคายทิ้งนะครับ รสชาติของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันนะครับการชอบของคนไม่เหมือนกัน นะครับเครื่องเสียงก็เหมือนกันครับคนชอบไม่เหมือนกันสไตล์การเปิดเพลงไม่เหมือนกันนะครับลักษณะการใช้งาน แต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกันแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ใช้ฮอนบางคนก็ไม่ใช้นะครับ นะครับแล้วแต่นะครับจะไปพูดให้กันไม่ได้นะฮะรสชาติการกินอาหารก็ไม่เหมือนกันอย่างที่ผมพูดไว้ นะครับ นะครับฮอนนะฮะส่วนมากเราจะเห็นนะครับเอาที่เมืองไทยก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะเห็นในหนังกลางแปลงนะฮะ เห็นในหนังกลางแปลงนะครับเห็นในหนัง ที่ไปโชว์ไปแข่งนะครับในการแข่งเครื่องเสียงเขาจะเปิดเพลงแดนๆเปิดซาวหนังกลางแปลงนะครับ เปิดซาวหนังกลางแปลงนะฮะ ให้มี อรรถรสนะดังแรงนะครับดังแรงนะเสียงใครดังไกลดังแรงก็ว่ากันไป นะครับในส่วนที่เห็นก็จะมีตู้เบสนะครับแล้วก็มีฮอนนะครับ แล้วก็มีเสียงแหลมเท่านั้นนะครับไม่มีเสียงกลางนะครับ เน้นเปิดแรงดังข้ามตำบลก็ว่ากันไปนะครับ ในเมืองไทยจะเห็นในโซนภาคกลางและก็ภาคเหนือบางส่วนภาคใต้บางส่วนนะครับ นะครับ โซนภาคกลางนะครับก็จะเห็นกันในการใช้ฮอนนะเพราะว่าส่วนมากในงานบวชงานแต่งนั้นในภาคกลางก็เน้นดังไกลนะครับ แล้วก็ส่วนมากเวลาเขาจัดงานเขาจะเป็นพื้นที่โล่ง เขาถึงสามารถใช้เสียงฮอนและก็เสียงตู้ได้เยอะนะใส่ตู้ลำโพงเยอะนะครับไปดูงานบวชภาคแถวภาคกลาง นะครับแต่ถ้ามาแถวอีสานแถวบ้านผมก็จะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับก็จะมี เบสแล้วก็มีเสียงกลางแค่นั้นนะครับส่วนมากก็สถานที่มันแคบนะครับ อีสานใช้ฮอนก็มีแถวอีสานใต้นะก็แต่ก็น้อยนะทุกวันนี้จากการแต่ก่อนใช้ฮอนอีสานใต้ก็ เน้นมาใช้ตู้เสียงกลางเยอะๆเบสเยอะๆนะสมัยนี้นะครับก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับ การจะใช้ฮอนหรือไม่ใช้ฮอนนะฮะอยู่ด้วยในลักษณะงานที่จะต้อง ของท่านนะฮะ อยู่กับลักษณะงานนะครับของท่านนะครับขออภัยลิ้นพันนะครับ อยู่กับลักษณะงานของแต่ละคนนะครับว่าจะใช้งานแบบไหนนะครับในประเทศเพื่อนบ้านเราก็จะมีกัมพูชานะครับมี ลาวนี่ไม่ค่อยเห็นใช้ฮอนนะลาวเนี่ยจะใช้ระบบเสียงเหมือนกับประเทศไทยนะครับก็คือมีเสียงกลางแนวคอนเสิร์ตแนวหมอลำประมาณนั้นนะครับ แต่ เพื่อนบ้านเราก็จะมีกัมพูชานะฮะแล้วก็ เมียนมานะฮะหรือว่าประเทศพม่านั่นเองนะครับเมียนมานะครับใช้ฮอนเพราะว่าแนวกัมพูชาแล้วก็แนวเมียนมานะครับพม่าก็จะเหมือนกันในการ เปิดดนตรี sound dance อะไรก็ว่ากันไปนะฮะนะครับ จะสไตล์เหมือนกันนะครับ ในการเปิดนะครับ ก็จะเปิด sound หนังนะหรือเปิดดนตรี dance นะฮะแล้วก็เอามาเปิดแห่นะครับ เหมือนบ้านเรา นะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็ จะเปิดในงาน หนังกลางแปลงซะส่วนใหญ่แล้วก็การแข่ง นะครับ ในส่วนของ พม่าหรือกัมพูชาเขาจะเปิดแบบ dance แล้วเขาก็จะเต้นเพลง dance กันอะไรประมาณนั้นนะแห่เขาจะแห่เพลง dance กัน เหมือน sound หนังกลางแปลงบ้านเราอะนะครับ ที่เห็นในรถก็ ตู้ประดิษฐ์เจริญซาวน์นะเป็นตู้เบสส่วนมากก็จะ นิยมใช้เพราะว่ามันลอยไกลนะครับ เสียงดังลอยไกล นะครับ หนังกลางแปลงก็จะเน้นเบสแรงแล้วก็กลางแรงๆให้คนตกใจนะครับ เพราะว่าถ้าเสียงกลางเบาเนี่ยมันจะสู้ลำโพงเบสเยอะๆไม่ได้นั่นเองนะครับเขาถึงใช้ลำโพงฮอนเข้ามาช่วย เวลาทำหนังกลางแปลงลงเบส 30-40 ใบก็ว่ากันไปนะครับเขาถึง ใช้ฮอนฮะถ้าไม่ใช้ฮอนนี่เอาไม่อยู่แน่นอนครับ ถ้าเสียงกลางแพ้เบส มันไม่น่าฟังนะครับ แต่มันก็จะมีนะครับประเภทหนึ่งของคนที่เล่นเครื่องเสียงก็จะชอบเบสแบบ ชอบเบสจริงๆนะครับเบสแบบแรงๆแล้วก็กลางเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินนะ กลางนี่ผมไปฟังเนี่ย ไม่มีเสียงกลางนะ จะเป็นเสียง แหลมซะมากกว่านะครับกับเบสคือเบสลึกจริงๆแต่ว่า กลางนี่น้อยมากนะครับบางทีผมไปผับเนี่ยสมัยก่อนก็ไปผับ ก็จะเห็นบางที่นะเสียงคนร้องแบบเบามากแต่เสียงดนตรีแบบแรงนะครับก็เลยทำให้เราอึดอัดในการฟังนะครับ เพราะว่าเสียงเวลาฟังเสียงมันก็ต้องเสียงกลางมันต้องแรงนะครับเสียงกลางมันต้องแรงถึงน่าฟัง นะครับเสียงคนร้องเสียงชิ้นดนตรีที่มันออกโทนเสียงกลางต้องชัดเจนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะส่วนมากถ้าคนแนวฟังจริงๆเขาจะชอบเสียงกลาง มาแล้วก็เบสนะครับตึ๊บๆอะไรประมาณนั้นมันจะน่าฟังครับฟังง่าย มันจะไม่อู้หูนะครับไม่ได้ใช้เอาเบสค่าอย่างเดียวนะครับนี่แหละครับทำไมเขาถึงใช้ลำโพงฮอนเพราะ ว่าเขาใช้เบสเยอะแล้วก็แนวเปิดเพลงนะครับ แต่ละท่านแต่ละคนไม่เหมือนกันเขาใช้เพลงแดนซ์เพลงแดนซ์ถ้าเสียงกลางแรงมัน มันอะไรล่ะ มันสนุกนะครับ ไม่เชื่อท่านก็ลองไปเปิดเพลงแดนซ์ดู แล้วก็เอากลางแบบแรงๆ แบบว่าพูดไม่รู้เรื่องเลยนะครับ พูดไม่รู้เรื่องเลย รู้สึกว่ามันจะแบบเข้าสู่มิติหนึ่งนะของการฟังนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็แล้วแต่นะท่านไหนชอบไม่ชอบนะครับ ก็ลองไปทดสอบทดลองกันได้นะครับ ส่วนการเล่นเครื่องเสียงไฮไฟหรือเล่นเครื่องเสียง PA นะครับในงานระบบคอนเสิร์ตหรือคาราโอเกะ ต่างๆ ก็จะไม่ได้ใช้ฮอนนะครับ ส่วนมากเครื่องไฟ บางที่ก็จะใช้ฮอนในการส่งไกลนะ ผมก็ใช้บางงานเท่านั้นนะครับ แล้วแต่งานที่ต้องการเสียงไกลจริงๆ ก็ใช้อยู่ 2-3 ตัวแค่นั้นนะครับ ก็ไม่ได้ใช้เยอะ นะเพราะว่าถ้าซื้อมาเยอะมันก็ใช้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ในส่วนของปากฮอน HK นะผมก็ยังมองไว้อยู่นะว่าถ้า สถานการณ์ดีขึ้นผมก็อยากได้สัก2ปากนะฮะเพราะว่า อยากเอามาเล่นแบบ โหดๆนิดนึงนะเสียงกลางแบบแรงๆเวลาเปิดซาวแห่นะครับ ก็เน้นเสียงกลางนะครับ ถ้าเสียงกลางมาดีนะครับแล้วก็เบสมานะครับเครื่องคุณจะน่าฟังนะครับแล้วก็มันก็จะดังดีดังแรงนะครับ บ่แม่นเอาเบสขาอย่างเดียวนะครับต้องเอาเสียงกลางด้วยนะครับ เวลาเล่นเครื่องเสียงนะครับนี่แหละนะครับอย่างที่ผมพูดมานะครับ ลำโพงฮอนก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ หลายคนหลายท่านก็ใช้อยู่นะครับ ไปดูงานบวชแถวภาคกลางนะเขาจะใช้กันเยอะ นะครับ แล้วก็เปิดเพลงลูกทุ่งอะไรพี่เป้าสายันสัญญาอะไรยอดรักก็ว่ากันไปแล้วก็เพลงไวยพจน์ลาบวชอะไรก็ว่ากันไปนะดังข้ามตำบลนะครับแต่ว่าแรงแรงมาก ผมเคยไปฟังแบบว่ายืนเราต้องปิดหูนะแล้วยิ่งใครที่ไปดูหนังกลางแปลงนะ คือแบบว่าถ้าไม่อุดหูเนี่ยก็คือแบบ อยู่ไม่ได้นะครับคือเสียงฮอนมันแรงมากนะครับเสียงฮอนแรงมากแล้วก็เบสแบบ เบสแบบ สุดยอดอะแรงมากนะฮะ มันจะออกแนวแบบเบสนิ่มๆเหมือนเบสรถยนต์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมยังไม่เคยได้ยินเวลาเขาใช้ไมค์กันนะครับท่านไหนที่เคยได้ยินเขาใช้ไมค์กันก็ ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าเวลาเขาพูดไมค์มันเสียงเป็นยังไงนะ เพราะส่วนมากผมไปเห็นแถวแถวภาคกลางนะ จะมี2อย่างก็คือ1ใช้ pre cross นะส่วนมากเขาจะเล่น pre cross กัน และที่พัฒนามาหน่อยที่ใช้ก็จะเป็นระบบ power mix แล้วก็ปีเหมือนระบบเสียง PA มาตรฐานทั่วไปสากลที่เขาใช้กันนะครับ แต่ส่วนมากเห็นกันเยอะคือจะใช้ pre cross นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเวลาพูดใหม่เนี่ยมันจะหอนไหมนะครับ เพราะว่าถ้า pre นี่ถ้าเทียบกับมิกเซอร์นะครับเวลาพูดไมค์รู้สึกว่ามันเสียงมันจะหอนนะแต่ว่าเวลาเปิดเพลงมันจะเค้นเบสได้ลึกสาวเบสได้ลึก กลางโดดเด่นกว่ามิกเซอร์นะครับ เสียงมันจะแรงแล้วก็เลือกมิติเสียงได้หลากหลายกว่ามิกเซอร์นะครับ ถ้าเปิดเพลง แต่พูดไมค์เนี่ยผมยังไม่เคยได้ยินนะ เพราะว่าผมไปภาคกลางก็บ่อยอยู่ แต่ว่าไม่เคยได้ยินเวลาเขาใช้ไมค์นะ ส่วนมากก็จะไปดูเขาเปิดเพลงลูกทุ่งซะมากกว่า เสียงฮอนเนี่ยแรงมากนะ <laughs> ครับ ท่านไหนเคยมีประสบการณ์ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ อยากให้ผมรีวิวนะครับ อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะฮะ เดี๋ยวดอกลำโพงจะนำมารีวิวให้นะครับ 18 นิ้วนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ทำโกดังเก็บของข้างบ้านอยู่นะครับ เดี๋ยวเสร็จก็จะซ่อม power amp แล้วก็เคลียร์งานซ่อมทั้งหมดนะครับ เพราะว่าต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเคลียร์ให้หมดเลยนะครับ อีกสัก 2-3 วัน